มันหวานนี่กินแทนข้าวได้ทุกวันเลยไม่เบื่ออร่อยมากเธอ อันนี้จะเป็นมื้อกลางวันนะคะ ของวันก่อนนู่นดีเลยมากลงคลิปไม่เคยทันเลย ชื่อเมนูเป็นหมูก้อนไปก่อนนะคะ ก็หมูสับสองร้อยกรัม ก็เอามาผสมไข่ไก่ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงสามเกลอแล้วก็ผงปรุงรส มีน้ำมันงาด้วยช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็ซอสหอยนะคะ ปรุงแค่นี้ แล้วก็หยุ่มๆให้เข้ากันพักไว้สักครึ่งชั่วโมง แต่ไม่ถึงหรอกประมาณ สิบห้า นาทีได้ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึง แล้วก็เอานางมานาบกระทะแบบเนี้ยทำเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ฉันก็เลยเรียกว่าเมนูหมูก้อน หรือจะเรียกเป็นแฮมเบอร์กได้ไหม ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าไอแฮมเบอร์กเขาต้องผสมอะไรบ้างนะคะ พอย่างไปสักพักก็ใช้ฝามาช่วยปิดด้วยเขาจะได้สุกเร็วทั่วถึงนะคะ คือฉันก็ไม่ได้อยากแบบย่างใช้ความร้อนนานๆ พลิกกลับไปกลับมาความสุกประมาณนี้ ไม่ต้องถึงกับเกรียมนะคะ ให้สีเหลืองๆแค่นี้ก็ตักขึ้นได้เลย คือนางอร่อยนะเนี่ย ฉันอยากกินอีกแล้วเพราะมาพากเสียง เสร็จแล้วก็มาลวกผักต่อ ผักอันนี้ที่เคยลงรูปไปเมื่อวันก่อน คือนางอยู่ในตู้เย็นมา สิบสาม วันแล้ว ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่สลดเลยเธอ ฉันงงมาก ตอนแรกก็ว่าจะมาเคลียร์ทิ้ง คือตั้งใจไว้แล้วว่าเออเขาน่าจะไม่อยู่แล้ว น่าจะเสียชีวิตอะไรเงี้ย พอมาเปิดดู โอ้โห ยังสดอยู่เลย แต่ไม่ได้พูดถึงวิตามินนะ น่าจะไม่อยู่แล้วแหละ แต่ฉันก็ไม่กล้าทิ้งไง มันยังสวยอยู่ก็เลยเอามาทำกินก่อน แล้วทุกวันนี้คือตื่นเช้ามาไม่ได้หุงข้าวนะ ตื่นเช้ามาคืออบมันเลย มันอันนี้อบไว้ตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็มาอุ่นเพิ่ม สิบ นาที ให้เขายังร้อนๆอยู่ โธ่ มื้อนี้คือแบบที่สุด